สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำทองม้วนกรอบกะทิสดนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ กรอบอร่อยกรอบนาน หอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กรอบกริบดีแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมทองม้วนกรอบกะทิสดของเราหลักเลยก็จะมีแป้งมันนะคะ กะทิน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ไข่ไก่ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำแป้งขนมทองม้วนของเรากันก่อนเลยค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ เกลือ น้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวไป ก็จะเพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ขยำให้น้ำตาลละลายสักหน่อยนึงก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลาย ให้ทยอยใส่กะทิลงไปทีละน้อย แล้วก็ค่อยๆนวด ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะคะพอเรานวดแป้งของเราผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ให้เรานำไปกรองด้วยกระชอนตาถี่สักหนึ่งรอบนะคะ เผื่อเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ แล้วให้เรานำแป้งที่ผสมกันไว้เมื่อกี้มากรองใส่ลงไปเลยนะคะ ใครจะไม่กรองก็ได้ แต่กรองจะดีกว่าค่ะ เพื่อแป้งของเราจะได้เนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นให้เราใส่ งาดำ ดิบ แบบไม่ต้องคั่วลงไปตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบงามากงาน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ ใครจะใส่งาขาวหรืองาดำก็ได้ อร่อยเหมือนกันค่ะ คนให้เข้ากันดี แล้วก็ไปเตรียมเตา ทำทองม้วนของเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องพักแป้งนำไปหยอดทำทองม้วนได้เลยนะคะ วันนี้แพรจะใช้เตาแก๊สกระป๋องแบบนี้นะคะ ในการ ทำทองม้วนของเราค่ะ แล้ววันนี้แพรจะใช้ พิมพ์ทำขนมทองม้วนแบบเทฟลอนของแบรนด์ BeChef นะคะ ล่อนดีไม่มีติดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ เตาที่มืออาชีพเลือกใช้กันเลยนะคะ เปิดเตาไฟอ่อน วางแม่พิมพ์ลงไปแล้วก็ ใช้ ผ้าขาวบางหรือว่ากระดาษทิชชู่แบบหนาก็ได้ จุ่มน้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็ทาไปบางๆ ที่พิมพ์ให้ทั่วดีเลยนะคะ ก่อนจะใช้ก็ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาด แล้วก็พักให้แห้งดีค่ะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ รอให้ พิมพ์ร้อนดีค่ะ พอพิมพ์ของเราร้อนดีค่ะ เปิดขึ้นแล้วก็นำแป้งของเรามาคนก่อนตักหยอดนะคะ แล้วก็ตักแป้งของเราหยอดใส่ลงไปค่ะ ปิดอีกข้างหนึ่งพับลงค่ะ นับหนึ่งถึงสิบ ประมาณสิบวินะคะ เราจะย่างด้วยไฟอ่อนค่ะ ถ้าเกิดไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ก่อนที่แป้งยังไม่สุกไม่กรอบนะคะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแกนม้วนขนมทองม้วนนะคะ ถ้าสั่งร้าน BeChef บางเซตเขาจะแถมแกนม้วนด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อแกน แยกต่างหากก็มีขายนะคะ ลองสอบถามดูได้เลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมีดค่ะ ตอนเราเทแป้งใส่ลงไปตอนแรกแล้วก็ปิด พิมพ์อีกข้างหนึ่งลงจะมีเสียงฟูฟูถ้าเกิดเสียงฟูเริ่มหายประมาณสิบวินาทีได้แล้วก็กลับ พิมพ์อีกด้านหนึ่งนะคะ พอครบเวลาสิบวินาทีแล้วค่ะ เปิดฝาดูค่ะ แป้งเริ่มเหลืองดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจับชายทั้งสองข้างพับเข้าหากันค่ะ เพื่อความสวยงามใครไม่อยากพับก็ได้ แล้วก็ปิดฝา ลง หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ประมาณ สาม วินาที แล้วก็เปิดขึ้น แกนม้วนวางลงค่ะ แล้วก็มีด จับชายม้วนมาค่ะ ม้วนเข้าหาตัวนะคะ มีดดันออกค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ทองม้วน วิธีม้วนง่ายๆสีสวย ให้อยู่ดีไม่มีหลุดค่ะ ครบเวลา สิบ วินาทีแล้ว เปิดดูค่ะ แป้งสีเหลืองกำลังดีแบบนี้แล้ว ให้จับ ชายสองข้างพับเข้าหากันค่ะ งับลงแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้น แกนวางลง ปลายมีดจับม้วนเข้าหาตัวค่ะ แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะคะ ทองม้วนกรอบกะทิสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วค่ะ สูตรนี้แพรใช้แป้งแค่ครึ่งกิโลทำได้เต็มถาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ กรอบอร่อยกรอบนาน หอมหวานมันอร่อยลงตัวด้วยนะคะ กรอบกริบดีแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ วันนี้แพรใช้ พิมพ์ทองม้วนเทฟลอนของแบรนด์ BeChef ค่ะ ของเขาดีจริงๆนะคะ ร่อนดีไม่มีติดกระทะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ไม่ต้องทาน้ำมันให้ยุ่งยากด้วยค่ะ เดี๋ยวแพรแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ ถ้าเกิดใครสนใจคลิกเข้าไปดู มีสินค้าหลากหลายอย่างให้เลือกสรรเลือกซื้อได้เลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ